สวัสดีค่ะพ่อ ไปค่ะ เราก็จะไปสอยมะม่วงกันนะคะ มาบ้านน้องหน่อยค่ะ นี่เลย วันนี้นะคะเราก็ มาสอยมะม่วงค่ะ มาดูวิธีการสอยมะม่วงแล้วก็เก็บยอดผักบุ้งกันนะคะ เอ้ย
ลูกมันมากินเอาไปต้มแกงใดใส่เต้าหู้ใส่หมูสับใส่ใบตำลึงเยอะ
เป็นอย่าง
ๆบอกเก็บใบตำลึงให้เพิ่นเด็ดผักบุ้ง
โอ้ โอ้นู่นไงยอดยาวๆนั่นน่ะ
อร่อยนะมันอ่อน
เนี่ยใช่นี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 ่อย่างงี้อย่างงี้นี่นี่
นี่ เหยียบว่าเพิ่นเดียวบ่เห็นน่ะบอกข่อยบ่ได้เหยียบแล้วข่อยมีแต่ย่างข้าม
เออเนี่ย นี่นี่นี่จังสิพี่ตุ๊กเอา นั่นน่ะยอดยาวๆ
เอาไป
เอาไปทิม
พุ่นน่ะ ยิ่งเด็ด
ทัด
มันหลาย
ยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งปง พี่แก้วจะมา
ไปอีกมา
ทำทาไหม
เออ เพิ่งหาออก
เอาฝากไว้ก่อน ใบตำลึง
อีหยัง ใบอะไร
ใบตำลึง
โอ้
คุณมันต้องไปเก็บอยู่หุ่มนะใบตำลึง
อืม
ทำทาไหมแล้วลูก
ทำทา มาสอยมะม่วงกันค่ะนู่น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 น้อยน้อย เออเอา
อันใหม่ซอยหมักม่วงนี่อ่อนอ่อน
อึ๊บ เออนั่นน่ะนู่นสอยลงมาไว้โลดนั่นน่ะ
ซอยแบบว่า
เออมันแก่ไปละน่ะ
แย่แล้ว
เออเอา
นี่
โอ้ มันแก่ไปละน้อย
ซอย จ้า
มันไม่แก่เดี๋ยวนี้
มันไม่แก่จ้ะ
มันไม่แก่นะเนี่ยอุ้ยมะม่วงอกล่อง แม่นบอ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามะม่วงแก้วขมิ้นมันกลิ่นเหมือนแก้วขมิ้นเลยอ่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าไอ้ดิบอะเรายังไม่ได้กิน
โอ้ น้อยมันมันกลิ่นเหมือนมะม่วงแก้วเลยนะ
แต่ว่าลูกมันก็ใหญ่นะ
เออแต่ลูกมันเหมือนแก้วขมิ้นอ่ะหน่อย
มัน มันมัน แก้วขมิ้นมันไม่เป็นลูกอย่างนี้ มันจะกลมกว่านี้
แต่นี่มันเหมือนดูมันยังไม่ค่อยแก่
มัน
บ่มไป
เอาไปบ่มดิลูก
ก็ต้องบ่มแล้ว <laughs> สอยลงมาเหรอ
มันมันมันไม่ใช่แก้วขมิ้นหรอมันเหมือนมันคล้ายๆมะม่วงอกล่องนะนี่
ใช่เหมือนเหมือนอกล่องแต่ว่ามันม่วงม่วงนี่แหละ
คือถ้าอกร่องคืออันโน้นไปเอาไปเอาอกร่องไปบ่มไป
อยู่ไหนอ่ะ
ฝุ่น
มามาพอพอเพิ่นยังบ่แก่หรอก
อ่ะ ยังยังโบแกหน่อยพอแล้วพอแล้ว
ถ้าถ้ามหาชนกเอาไม่ได้ว่ามันแก่ไหมพี่แก้วไปดูมหาชนก
อันนี้มหาชนกเนาะ มหาชนกยังไม่แก่ นี่ อันนี้ยังไม่แก่เลยยังไม่แก่ค่ะก็เอาไว้ก่อน ดกเป็นพุ่มเป็นพวง ป้า ดกคักดกแน่ดกเป็นพุ่มเป็นพวงดกคักค่ะ นี่พันมหาชนก ยังยังไม่แก่หรอกน้อย ยังปล่อยมันไว้นี่แหละ ลูกดกมากค่ะ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว
ที่ยิ่งงามได้ล่ะ
นั่นแหละพี่ตุ๊กอันนั้นงามพี่ตุ๊กมาดูยอดตำลึงทองเนี่ย เอาไหมเนี่ยยอดตำลึงทองเนี่ย
ไหนให้น้องหน่อยไงน้องหน่อยเก็บ
ไม่ไม่อันนี้มันตำลึงที่มันเป็นลูกเลยเนี่ย
ไปแต่เก็บกินไม่รู้อีก
เนี่ยตำลึงทองไอ้ที่ตำลึงทองก็คือแบบเป็นเครือเครือมีขน เออนี่คือ
นี่ไงน้องหน่อยตำลึงอ่ะ เอาไปต้มอ่ะ
เนี่ยต้นต้นนี้เป็นต้นอ่ามหาชนกเนี่ยลูกยังไม่ค่อยแก่พี่ตุ๊ก
เจ้าเอาแล้วยังพวงอ่ะที่มันตั้งริมเนี่ย
เออเอาแล้วนั่นน่ะ ปล่อยให้ประดับต้นอยู่นี่แหละนั่นน่ะ
มะพร้าวนี่นะถ้ามันแก่น่ะอร่อย
เออ
ต้นนี้ตายแล้ว
ต้นนี้ไม่ติดเลย
เออ มะม่วงค่ะฤดูกาลมะม่วง
ต้นนี้ทำไมไม่ได้กินอ่ะ หอมอยู่แต่ไม่เยอะแต่ว่า เนื้อ น้ำมันอร่อย
แล้วต้นนี้ทำไมเขาไม่
น้องก็ว่าสละ
เหมือนเขาไม่สมบูรณ์
นั่นไงร่วงมันเจาะเนี่ย มันเจาะตรงกลางเนี่ย
มะพร้าวน้ำหอมเด้เนี่ย
มันจะก่อยอดขึ้นได้ใหม่ใหญ่อยู่นะ
แต่แต่ถ้าถ้าเอวคอดขนาดนี้คงไม่ได้
ไม่แน่นะตอนนั้นยังคลอดเลยเขายังเป็นหน่วยเลย เห็นไหม
รอดอยู่หน่อยรอดอยู่มันมันมันก่ายแล้วมันก่ายแล้วเออ
นู่น เห็นไหมข้างบนยอดเขายังงาม
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนาะ
แล้วต้นอันนี้มันจะกินได้ไหมเนี่ย ทำไมไม่ตัดทิ้งซะ
โอ้ยังเหลือยังเหลือ อันนี้คือน้ำดอกไม้นะคะนี่นี่คือเริ่มแก่แล้วเออแต่น้องหน่อยก็สอยอยู่เรื่อยๆ ต้นนู้นน่ะเป็นมะม่วงแก้วค่ะต้นนี้เป็นน้ำดอกไม้เนาะ
จากคนที่ไม่ชอบ
เอออันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมเนี่ยมะพร้าวน้ำหอม เออ
เนาะ
โอเคค่ะ
โอ้โหโอ้ยทำไมมันมีดอกไม้ขึ้นอยู่ข้างบน
นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
ดอกบัว
สระว่ายน้ำนี่น้ำก็ใส ใสนะคะทุกคนเออใสกิ๊กเลย ก็เหมาะกับการเล่นน้ำฤดูร้อนนี่แหละเออเย็นๆก็เล่นน้ำในอ่างนี้เลยเนาะ
ที่เขาสุด
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ